กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่อง กำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน 2565 ของเจ้าลัคนาราศีตุล หากท่านใดฮู้ทราบแล้วหรือเช็คแล้วว่าวันเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยครับ แต่ถ้าท่านใดยังบ่ฮู้บ่ทราบ ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ครับ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน โดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตาม กดไลค์และกดหูปกระดิ่งตั้งล่างคลิปนี้ได้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปได้เลยครับ สำหรับเจ้าลัคนาราศีตุลคุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัว และเป็นดาววาสนาของคนราศีตุล ซึ่งในเดือนมิถุนายนนี้วันที่1ถึง19 ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิที่แปลว่ากู้ครอง กู้ฮัก หุ้นส่วน ได้ตำแหน่งเป็นพินทุบาท หรือจุดรั่ว จุดเสีย จุดช้ำ ได้ตำแหน่งเป็นพระที่แปลว่าอ่อนแอบ่มั่นคง ได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ที่แปลว่ามีมากมั่นคงสมบูรณ์ ส่งผลโดยรวมคือวันที่1ถึง19 เดือนนี้ชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีเรื่องที่ต้องแก้ไขปัญหา หรือมีปัญหาเกี่ยวกับคนฮัก กูฮัก ความเห็นอาจบ่ตรงกัน หรือ ยะฮือบ่สบายใจกัน หรือมีปัญหาเกี่ยวกับ หุ้นส่วน กู้สัญญา เวลาทำธุรกิจร่วมกัน ลงทุน หรือทำมาค้าขายร่วมกันแล้วอาจจะมีปัญหา ฉะนั้นช่วง วันที่1ถึง19 นี้ ขอให้เจ้าลัคนาราศีตุล ต้องระมัดระวังรอบคอบทุกอย่างในเรื่องของ การทำงานร่วมกัน การลงทุนการประกอบอาชีพร่วมกับ คนฮักหรือ หุ้นส่วนก็ดีนะครับ แล้วก็งดการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง บางอันอาจจะมีปัญหาตามมาได้ครับ ต่อมาวันที่ 19 มิถุนายน เวลา 5:53 น.ดาวพระศุกร์ที่เป็นดาววาสนาของคุณย้ายราศีเข้าอยู่ตีเรือนมรณะ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ที่แปลว่าเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์ จะส่งผลด้านดีและพลังสิริมงคลให้กับคุณครับ เรือนมรณะในดวงจึงหมายถึงความสำเร็จจากการเดินทาง การได้รับมรดก การเงินของ คนฮัก ของคู่ครองคุณรวมถึงรายได้และหุ้นส่วนครับ ส่งผลให้เจ้าลัคนาราศีตุลในวันที่20มิถุนายนจนถึงวันที่13 กรกฎาคมนี้ คุณจะมีโอกาสได้รับ ลักทรัพย์ หรือเป็นมรดกจากบุพการีจากพ่อจากแม่ แบ่งมอบให้คุณครับ และอาจหมายถึงในช่วงนี้ คุณจะมีการเดินทางโดยจะเป็นการเดินทางโดยอาชีพด้วยหน้าที่การงานของคุณ การติดต่อประสานงาน การทำมาค้าขาย การดีลงานที่ต้องข้ามเขตข้ามจังหวัด จะสามารถทำได้ดี และสำเร็จผลครับ ดวงการงาน เจ้าลัคนาราศีตุลคุณมีดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงาน ซึ่งนับเป็นดวงชะตาพิเศษเพราะดาวจันทร์นี่โคจรเร็วย้ายราศีทุก2วันเกิงโดยประมาณครับ ดังนั้นต้องพิจารณาดูเป็นช่วงๆโดยเน้นข้อคิดข้อระมัดระวังช่วงเวลาที่ดาวการงานของคุณอยู่ในราศีทุสถานะครับ โดยในวันที่1ถึง7มิถุนายนนี้ ดาวพระจันทร์ที่เป็นดาวการงานของคุณยังสถิตอยู่ที่ภพที่9ถึง11ซึ่งเป็นภพที่ให้คุณประโยชน์แก่ดวงชะตาของเจ้าลัคนาราศีตุลครับช่วงนี้ผู้ที่ทำงานประจำพนักงานออฟฟิศงานยังคงราบรื่นมีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพผลงานเชื่อถือได้เจ้านาย ผู้บังคับบัญชายังเชื่อใจสนับสนุนครับ ส่วนเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้าธุรกิจส่วนตัว กิจการจะยังคงดำเนินได้ต่อเนื่องรายได้มีสม่ำเสมอครับ ส่วนเจ้าลัคนาราศีตุลท่านใดที่กำลังหางานอยู่กำลังว่างงานอยู่จะมีโอกาสได้รับงานที่เกี่ยวข้อง กับการเรียนการสอนการศึกษาหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางข้ามเขตข้ามจังหวัดครับ และในเดือนมิถุนายนนี้วันที่8ถึง9พระจันทร์สถิตอยู่ที่ภพ ที่12ที่เป็นภพวินาศแปลว่าความเดือดร้อนความสิ้นเปลือง จะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีตุลครับ ช่วง2วันนี้ผู้ที่ทำงานประจำพนักงานออฟฟิศต้องละเอียดรอบคอบให้มากครับ บางอันงานจะมีปัญหางานจะบ่ราบรื่นมีสะดุดเป็นระยะระยะนะครับ และแถมความหมายหนึ่งคืองานหรือโครงการโปรเจกต์ที่คุณกำลังทำเตรียมนำเตรียมเสนอ อาจมีโอกาสต้องปิดแฟ้มยกเลิกหรือระงับไปครับ ส่วนเจ้าของกิจการเจ้าของบริษัทธุรกิจส่วนตัวหรือร้านค้า ธุรกิจกิจการอาจจะมีสะดุดพ่องอาจจะบ่ค่อยราบรื่นหรือ พวกรายการสั่งซื้อ อาจจะมีการถูกยกเลิกเลื่อนนัดหรือยกเลิกนัดหมาย หรือคุณอาจจะต้องเสียตังค์เพื่อซ่อมแซมสถานที่ทำงานคุณบริษัทออฟฟิศโรงงาน รวมถึงอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการประกอบอาชีพทำมาหาเงินของคุณครับ ก็ขอให้เจ้าลัคนาราศีตุลช่วงนี้ก็ มีสติแล้วก็วางแผนล่วงหน้ารอครับ เราจะได้รอบคอบและบ่ประมาทนะครับ และในวันที่21ถึง22มิถุนายนนี้ดาวพระจันทร์ จะสถิตอยู่ที่ภพอริที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินศัตรู ส่งผลให้ใน ช่วง2วันนี้เจ้าลัคนาราศีตุลผู้ที่ทำงานประจำพนักงานออฟฟิศมนุษย์เงินเดือน งานอาจจะมีสะดุดพ่องอาจจะบ่ราบรื่นหรือมีงาน ที่ต้องตามเก็บตามแก้ไขหรือมีเรื่องขัดแย้งในตีทำงาน ครับคนในตีทำงานเพื่อนร่วมงานเฮานะครับก็ขอให้อารมณ์อร่วยช่วยๆกันนะครับ ส่วนเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้าบริษัท ธุรกิจช่วงนี้อาจจะมีปัญหา ในเรื่องของส่วนแบ่งการตลาดเรื่องของคู่ค้าคู่ขาย พยายามจะ เบียดแย่งลูกค้า จากสินค้าธุรกิจของคุณไปนะครับ ขอให้คุณ วางแผนเตรียมการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ ต่อมาเรามาดูดาวเจ้าเรือนตีสนับสนุนการงานอาชีพของเจ้าลัคนาราศีตุลครับ คุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าลาภผลจากการทำงานเพื่อนร่วมงานที่สนับสนุนคุณและก็เจ้านาย ที่อุปถัมภ์คุณ ในเดือนมิถุนายนนี้วันที่1ถึง15ครับ ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ที่เรือนมรณะ ที่แปลว่าความสิ้นสุดความพลัดพราก จะส่งผลให้เจ้าลัคนาราศีตุลช่วงนี้ถ้าอยากการยากงานได้รับลาภผลผลตอบแทนผลประโยชน์มาก็มักจะต้อง จ่ายไปหรือสูญเสียไปนะครับ หรือต้องแบ่งสรรปันส่วนไป ก็ขอแนะนำให้ว่าถ้าคุณได้ลาภผลจากการทำงานมาแล้วก็ ควรจะเก็บรักษาไว้ให้ดี หรือบ้านคุณต้อง เอาส่วนแบ่งลาภผลนั่นไป ลงทุนนะครับ ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนไกลจะได้ผลตอบแทนดี เพราะว่าภพมรณะยังมีความหมายดีที่แปลว่าการเดินทางไกลการต่างประเทศ และแหมความหมายหนึ่งก็คือวันที่1ถึง15นี่ คุณอาจจะมีเปื่อนที่คัดลาภคัดผล มิตรสหายอาจจะ นำปัญหาความเดือดร้อน จะเป็นปัญหาส่วนตัวหรือเป็นปัญหาการงาน มาตามเมื่อคุณแก้เมื่อคุณช่วยเหลือ ดังนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านครับ มีสติมีแผนเตรียมการจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดีครับ และในวันที่15 มิถุนายนวันเวลา 4 โมงแลง 56 นาทีประมาณ 5 โมงแลงนะครับ ดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวลาภะ ของเจ้าลัคนาราศีตุลจะย้ายราศียกเข้าสู่เรือนสุภะที่แปลว่าความดีงาม ความเจริญก้าวหน้า ผู้รักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ได้มาตรฐานดวงเป็นราชาโชค ที่แปลว่ามีความนิยมอย่างมาก มีผู้ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ส่งผลให้วันที่15 มิถุนายนไปจนถึงวันที่16 กรกฎาคมนี้ เจ้าลัคนาราศีตุลจะมีโอกาสได้รับลาภผล ผลประโยชน์ผลตอบแทนที่ผู้รักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านาย หรือผลตอบแทนพิเศษจอบพิเศษเนี่ยเอามา มอบหมายให้คุณ ส่วนเจ้าของกิจการ เจ้าของร้านค้า บริษัท มีโอกาสได้รับงานพิเศษจอบพิเศษ พูดได้ว่าเป็นออเดอร์ใหญ่นะครับ หรือหลายออเดอร์เข้าในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการทำเงินทำรายได้ที่ดีครับ และในเดือนมิถุนายนนี้ หากเจ้าลัคนาราศีตุลต้องการเสริมดวงทางด้านการงาน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามญาติหรือปางห้ามสมุทร ควรไปทำบุญ หากทำบุญเป็นสตางค์ควรเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายด้วย 15 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระจันทร์ หรือทำบุญเป็นสิ่งของอาหารประเภทน้ำ น้ำดื่ม เครื่องภาชนะ ให้กับวัดวาอาราม สำนักสงฆ์ สถานปฏิบัติธรรม หรือบริจาคให้กับผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ สถานสงเคราะห์ แผนกผดุงครรภ์โรงพยาบาล เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านตั้งจิตตั้งใจ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงการเงิน จาวลัคนาราศีตุลคุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สินครับ ในเดือนมิถุนายนนี้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 25 ดาวเจริญการเงินของคุณยังสถิตอยู่ที่เรือนอริที่แปลว่าอุปสรรคศัตรูหนี้สิน ส่งผลให้การเงินรายได้ของเจ้าลัคนาราศีตุลช่วง 25 วันนี้อาจจะมีฝืดเคืองหรือขาดสภาพคล่อง ก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายนะครับ การใช้เครดิต การใช้สินเชื่อ ควรพิจารณาให้เหมาะสม สมเหตุสมผลครับ สำหรับเจ้าลัคนา ราศีตุล ท่านที่เป็นเจ้าของกิจการ เจ้าของบริษัท ห้างร้าน ร้านค้า หรือประกอบธุรกิจส่วนตัว อาจจะมีรายได้ที่ลดลง หรือมีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น ต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นในช่วงนี้ครับ สำหรับใครที่เป็นพนักงานประจำมนุษย์เงินเดือน ควรแบ่งเงินจัดสรรปันส่วนให้ดีๆก่อนนะครับ วางแผนการใช้เงินตลอดเดือน ให้ละเอียดรอบคอบ แล้วก็เจ้าลัคนาราศีตุล ควรมีการวางแผนการเงินล่วงหน้าให้ดีครับ ต่อมาวันที่ 26 มิถุนายน เวลา 6 โมงแลง 13 นาที ดาวพระอังคาร ดาวการเงินของคุณจะย้ายราศีเข้าสถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิที่แปลว่ากู่คอง กู่หักหุ้นส่วน ในตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีที่แปลว่าเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์ อีกทั้งตำแหน่งของดาวอังคารยังได้เป็นเกณฑ์กับลัคนา ตั้งศาสตร์พราหมณ์ฮินดูบนห้องว่ารุจักโยกปัญจมหาบุรุษโยก ที่ช่วยเสริมวาสนาให้คุณ มีกำลังใจที่ดี มีกำลังกายที่เข้มแข็งสมบูรณ์ สามารถเอาชนะปัญหาชนะอุปสรรค รวมทั้งสามารถเอาชนะการแข่งขันต่างๆได้ ใครที่ทำธุรกิจที่มีการแข่งขัน มีการประกวดประมูล ก็จะโดดเด่นและมีโอกาสชนะสูง เรียกได้ว่าโชคดียกกำลังสองครับ ส่งผลให้ในวันที่ 26 มิถุนายน จนถึงวันที่ 8 สิงหาคมของปีนี้ ดวงการเงินของเจ้าลัคนาราศีตุล ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจการค้าร่วมกับหุ้นส่วนจะประสบความสำเร็จได้ดีครับ คุณจะสามารถทำงานหาเงินร่วมกับหุ้นส่วนแล้วถูกโฉลกกับดวง สามารถที่จะมีหลักทรัพย์หลักฐานฐานะได้ และได้รับการสนับสนุนจากหุ้นส่วนที่ดีครับ สำหรับเจ้าของ บริษัทเจ้าของกิจการร้านค้าธุรกิจส่วนตัว จะสามารถทำธุรกิจกู่กับกู่ครองได้ดี สามารถที่จะติดต่อประสานงานได้ราบรื่น มีรายได้จากธุรกิจโดยเฉพาะเรื่องของอาชีพตัวแทนจำหน่ายนายหน้า พ่อค้าคนกลางหรือว่านักขาย คุณก็จะสามารถทำได้ดีและสำเร็จครับ และในเดือนมิถุนายนนี้หากเจ้าลัคนาราศีตุลต้องการเสริมดวงทางด้านการเงิน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิ ควรไปทำบุญ ถ้าทำบุญเป๋นสตางค์เนี่ย ควรเป๋นจ๋ำนวนเงินตี้ลงท้ายด้วย 19 บาท ซึ่งเป๋นเลขของก๋ำลังดาวพฤหัสบดี หรือบริจาคสิ่งของเป๋นสังฆภัณฑ์ ยารักษาโรค หนังสือสวดมนต์ หื้อกับวัด สำนักสงฆ์ สถานปฏิบัติธรรม หรือบริจาคสิ่งของ หรือร่วมสมทบทุน ซื้ออุปกรณ์แพทย์ เครื่องมือแพทย์หื้อกับโรงพยาบาล เมื่อทำบุญแล้ว ขอท่านตั้งจิตตั้งใจ๋ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหื้อกับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงความฮัก จาวลัคนาราศีตุล คุณมีดาวพระอังคารเป๋นเจ้าเรือนปัตตนิ ตี้แปลว่า กู้ครอง กู้ฮัก หุ้นส่วน ในเดือนมิถุนายนนี้ วันตี้ 1 ถึง 25 ดาวเจ้าเรือนความรักของคุณยังสถิตอยู่ตี้เรือนอริ ตี้แปลว่าอุปสรรค ศัตรู หนี้สิน ส่งผลหื้อจาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ ผู้ตี้มีคู่ครอง มีคนฮักอยู่แล้ว ในช่วงวันตี้ 1 ถึง 25 นี้ อาจจะมีความยุ่งยาก หรือมีความเดือดร้อน ร้อนใจ๋เกี่ยวกับคู่ครองคนฮักครับ อาจจะมีเรื่องความบ่เข้าใจ๋กั๋น ความเห็นบ่ตรงกั๋น แล้วก็บ่ใค่จะยอมกั๋นนะครับ รวมถึงก๋านทำธุรกิจ กิจก๋าน ก๋านประกอบอาชีพร่วมกั๋นกับคู่ครองอาจจะมีปัญหาได้ ผลประกอบการธุรกิจรายได้อาจจะบ่ได้ดี หรือถ้าใผกู้เงินมาลงทุนอาจจะเสี่ยงขาดทุนครับ ก็ขอหื้อจาวลัคนาราศีตุลมีสติและก็ผ่านพ้นช่วงอุปสรรคปัญหานี้ไปได้ด้วยดีครับ สำหรับจาวลัคนาราศีตุลผู้ตี้ยังโสดในช่วงวันตี้ 1 ถึง 25 นี้ ควรฮักตั๋วเองหื้อหนักๆ ก่อน ทำใจ๋หื้อสบาย มีอิสระ อยู่อย่างโสดๆ อยู่สุขแบบโสดๆ ไปก่อนก็ดีนะครับ ต่อมาวันตี้ 26 มิถุนายน เวลา 6 โมงแลง 13 นาที ดาวพระอังคาร ดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ย้ายราศีเข้าสถิตอยู่ตี้เรือนปัตตนิ ได้ตำแหน่งเป๋นเกษตราธิบดี ตี้แปลว่ามั่นคง เข้มแข็ง สมบูรณ์ อีกทั้งตำแหน่งของดาวพระอังคารยังได้เป๋นเกณฑ์กับลัคนาราศีตุล เป๋นรุจกโยค ปัญจมหาบุรุษโยค จะส่งผลโดยรวมหื้อดวงความรักของชาวลัคนาราศีตุลในช่วง 26 มิถุนายน ไปจ๋นเถิงวันตี้ 8 สิงหาคมของปี๋นี้ จะเป๋นแหมนึ่งดวงตี้เด่นทางด้านความรักและเสน่หา คนฮักจักพาน ส่งเสริมนำพาไปเรื่องของก๋านงานและก๋านเงินเป๋นอย่างดีครับ คนตี้มีกู้ฮักกู้ครองอยู่แล้วในช่วงเวลานี้ ความฮักจะกลับมาดี สดชื่น อบอุ่น ความสัมพันธ์ในครอบครัวจะดีครับ ดวงกู้ครองจะส่งเสริมให้คุณมีโจค สามารถประสบความสำเร็จในด้านก๋านลงทุน ร่วมทุนหรือก๋านลงทุน เปิดกิจก๋านร้านค้าร่วมกับหุ้นส่วนหรือกู้ครองคุณได้ดีครับ เรียกว่าดวงกู้ครองจะถูกโฉลกกับดวงของคุณในก๋านประกอบอาชีพร่วมกั๋น ค้าขายก็ได้กำไรดี ลงทุนก็สามารถเติบโตได้ อู้ได้ว่ามีกู้ครองเป๋นโจคลาภหื้อกับดวงของคุณครับ สำหรับคนที่ยังโสดในช่วงเวลานี้ จะมีโอกาสได้เจอคนที่ใจคนที่ถูกใจ และเป็นคนที่จะส่งเสริมสนับสนุนคุณในด้านอาชีพการงานการประกอบอาชีพ กิจการต่างๆให้มันพัฒนาก้าวหน้าและประสบความสำเร็จได้ครับ พูดได้ว่าเป็นกู้สร้างกู้สมกันได้เลยครับ และในเดือนมิถุนายนนี้ หากเจ้าลัคนาราศีตุลต้องการเสริมดวงทางด้านความฮัก ขอให้ไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิ ควรไปทำบุญ ถ้าทำบุญเป็นสตังค์ควรเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายด้วย 19 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพฤหัสบดี หรือทำบุญเป็นสิ่งของสังฆภัณฑ์ยารักษาโรค หนังสือสวดมนต์ให้กับวัดสำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรม บริจาคเงินสมทบทุนซื้ออุปกรณ์แพทย์เครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาล เมื่อทำบุญแล้วขอท่านตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงโชคลาภ ชาวลัคนาราศีตุลคุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ที่แปลว่าลาภผลโชคลาภ ที่ได้จากผู้อื่นในเดือนมิถุนายนนี้วันที่1ถึง15ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ที่เรือนมรณะที่แปลว่าความสิ้นสุดความพลัดพราก และขอเพิ่มเติมว่าการที่ดาวลาภะหรือดาวโชคลาภของคุณมาสถิตที่เรือนมรณะนั่น ย่อมส่งผลให้ครับเจ้าชะตาถูกคัดโชคคัดลาภคัดผลประโยชน์ดังนั้นในวันที่1ถึง15นี้ ขอให้เจ้าลัคนาราศีตุลควรหลีกเลี่ยงการลงทุนในความเสี่ยงสูงหรือการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไปก่อนนะครับ ต่อมาวันที่16มิถุนายนจนถึงวันที่17กรกฎาคมนี้ เจ้าลัคนาราศีตุลมีดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนพุทธะ ที่แปลว่าโชคลาภที่ได้จากตนเองการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ตลอดเดือนมิถุนายนนี้ยังสถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองคนฮักหุ้นส่วน ดังนั้นช่วงเวลานี้เลขนำโชคของคุณคือเลขที่เกี่ยวกับกู่ฮักกู่ครองแฟนหุ้นส่วนของคุณครับ และในเดือนมิถุนายนนี้หากเจ้าลัคนาราศีตุลต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางไสยาสน์ควรไปทำบุญ ถ้าทำบุญเป็นสตังค์ควรเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายด้วย8 บาท เป็นเลขกำลังของดาวพระอังคาร หรือบริจาคสิ่งของเป็นอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์ช่างให้กับโรงเรียน ที่ขาดแคลนหรือบริจาคเป็นสิ่งของสมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์ผ่าตัดให้กับโรงพยาบาล เมื่อทำบุญแล้วขอท่านตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ และใต้คลิปนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเถินขอบพระคุณครับ